พ้อกันตอนตอนตอน ตอนสิบเอ็ดโมงครึ่งทุกคน หึบ่แม่น <laughs> สิบเอ็ดโมงประมาณสิบห้านาที สิมาเว้าเรื่อง ผู้บ่าวสู่พัง <coughs> คือมาคอแหบแท้บัดนี้ สิเว้าเรื่องผู้บ่าวสู่ฟังทุกคน โอ้ย เอาโมมากินนำดีกว่านั่งอยู่ซื่อๆ ก็มีอันพวกหมู่คู่นี่แหละถาม แล้วคอคือแหบทุกคน มีพวกหมู่หมู่หมู่คู่น่ะถามนอกนอกจอ เพิ่นถามว่าอั่น ผู้บ่าวอั่นมึงนั้นนาตาลี ที่ว่าติดมักฮักกันมาสามสิบกว่าปี อั่นคนบ้านบุงนั่น มึงสิเอาเขาอยู่บ่ ฮึ บ่เอา บ่เอาเลยทุกคน บ่บ่เอาบ่อนใด นางบ่มักเขาต้มเขาตั๋วเขาหลอกเขาลวง ต้มตั๋วต้มกะด้อกะเดี้ยทุกคน ทั้งต้มทั้งตั๋วทั้งหลอกทั้งลวง อืม แล้วก่อนก่อนหน้านั้นก็ใช้ผู้หญิงน่ะโทรศัพท์มาหาเรา อืม แล้วก็ถามหาชื่อชื่อของเพิ่นนั่นแหละชื่อผู้บ่าวนั่นว่า ว่าอ้ายนี่อ้ายนี่อยู่บ่ อ้ายนี่อยู่บ่ เราปิดสายแล้วก็โทรมา ยังโทรมาแต่แต่หลายๆปีแล้วนี่เราหั้นบ่ได้เว้า บาดนี้ก็เราสิเบื่อทุกเราคิดเบื่อทุกคน ขอโทษเด้อ เอฟ ซี ทุกคนเว้าพื้นให้ฟังดีกว่ารู้ดีกว่านั่งอยู่ซื่อๆหัวลมออกแน่บัดนี้ แล้วก็มื้อหว่าง หว่างเกี่ยวหว่างหม้อสิเกี่ยวข้าวนั่นแหละ ช่วงสิเข้าช่วงหนาวนี่ อะไรคอคือแหบวะ เบิ่ง เบิ่ง ช่วงที่เข้าเออเราเราบ่ได้กินน้ำ ยังยัง เสียงคุณแม่เปิดน้ำบ่ ช่วงสิเกี่ยวข้าวเราเลยโทรไป โทรไปอะโหลเราล่ะว่าจั่งซี้ อืมเราคิดเบื่ออยู่แต่เราเว้าออกในคลิปเราคือเราเว้าไปซื่อๆแต่ให้เอาน่ะบ่เอาดอกทุกคนเบื่อ เบื่อเราโทรไปเราว่าอะโหล เขาหาก็เว้านำเราความเดียว ความเดียวความที่สามเออเว้านำเราสองความ นี่แหละบัดนี้ เว้าแบบรู้เรื่องอะนะ สิแม่นไปยื่นโทรศัพท์ให้ผู้หญิงเว้านำเรา อื ผู้หญิงแล้วเว้านำเฮา เว้าว่าฮัลโหลเจ้ามีหยังบ่ผู้หญิงเพิ่นว่าจั่งซี้ เฮาก็งงเฮาก็ตั้งหลักบ่ทันเฮาก็งงคือกันเฮาก็นี่เฮาก็มีแต่ตอบว่าข้อยโทรกลับเห็นเบอร์เห็นเจ้าโทรมาข้อยเลยโทรกลับเฮาเลยว่าจั่งซี้ เฮาตอบบ่ทันหั้นนะ แล้วผู้หญิงคนนั้นเว้าว่าเป็นเมียเป็นเมียก็แม่นเป็นผู้สาวก็แม่นอยู่กินกันมาเป็นปีแล้วเดือนสิบสอง เดือนสิบสองบ่แม่น เกี่ยวข้าวแล้วสิแต่งดองกันเพิ่นเอาเว้าแบบลาวๆหั้นนะ เฮาละมาคิดเบื่อตัวนี้ทุกคน คิดเบื่อตัวนี้แหละเขาเฮ็ดให้เฮาเขาลองใจเฮา เขาลองใจเฮาทุกสิ่งทุกอย่างเฮาบ่มักทุกคนไม่ชอบ แล้วบ่มักคนขี้ตั๋วแล้วบ่มักคนลองใจบ่มักคนเฮ็ดจั่งซี้ เบื่อเบื่อทุกคน บ่อยากเห็นว่าหนังหน้าเบื่อแรงอีหลี เว้าให้ฟังเลยทุกคนดีกว่านั่งอยู่ซื่อๆ มื้อนี้บ่มีเวียกไปทางใด กินข้าวปลา อันนางผู้หญิงเพิ่นน่ะก็เว้าสิแม่นไปยื่นโทรศัพท์ให้ผู้หญิงเว้า เพิ่นได้โทรศัพท์ไปโทรศัพท์ก็อยู่นำผู้ชายเนาะทุกคนบางท่านเนาะโทรศัพท์โทรศัพท์เป็นผู้ชาย เพิ่งเติบผัดได้ยินเสียงได้ยินเสียงผู้หญิงเว้า ก็แสดงว่าเขายื่นโทรศัพท์ให้ผู้หญิงเว้า เขาลองใจเฮาก็แม่น ก็แม่นแปลกันก็ลองใจเฮาก็แม่นให้ผู้หญิงเว้าโทรศัพท์เฮาก็แม่นก็แม่นลูกแม่นเมียเขาอีหลีก็แม่น เลยมาคิดเบื่อ เลยมาคิดหน่ายทุกคน อืมเบื่อขนาดเลย เบื่อแต่มื้อนั้นแหละ จนบ่ได้เห็นหนังหน้าเลย ก็เลยแบบปิดร้านกาแฟขึ้น คิดเบื่อแรง พอเรานั่งอยู่ชายทางน่ะมันเขาก็สิเห็นตลอดเนาะในร้านก็ ปิดร้านกาแฟบ่อยากบ่อยากเห็นหน้าเลย แต่เราอดเว้าไปอมเว้าออกไปในคลิปซื่อๆงวดก่อนน่ะเว้าว่าฮักเว้าว่าเพลงนะ เราอดเว้าไปซื่อๆแต่ที่จริงเราบ่ได้มักเดะ เราบ่มักคนมาตั๋ว และบ่มักคนมาลองใจและบ่มักคนเอาผู้หญิงมาเว้าโทรศัพท์นำเราเราบ่มักทุกคน บ่มัก บ่มักแท้ๆ เราบ่ได้ต้องการคุยกับ กับ กับผู้หญิงคนนั้นเราต้องการคุยกับเขาแต่เขา เขาประเทศให้เราหั้นนะเขาเขาขัดใจเราเขาลองใจเรา จั่งซั้นซะเราก็เลยแบบตัดสินใจว่าโอ๊ย ปล่อย ปล่อยต่างคนต่างอยู่ต่างคนต่างไปแล้วดีแล้วทุกมื้อนาตาลีก็สบายใจทุกคนเฮาก็บ่ได้ บ่ได้ว่าเฮาก็บ่ได้นำตื้อนำเว้านำว่านำเขาหั้นนะทุกคนแต่เก่าเฮาน่ะนำตื้อนำเว้านำว่าถามนำคุกินำคุกีนำเว้านำถาม เขาก็บ่ฮู้บ่อือเขาก็บ่ตอบบ่หยังเลย เขาก็บ่ได้เว้าบ่ได้ว่าอะไรทุกคน อันนี้เว้าให้ฟังทุกคนดีกว่าอยู่ซื่อๆ เหม็นคาวปลา อืม จักแต่งก็แต่ง จักแปลงก็แปลงเรื่องไผของมันเราบ่ได้สนใจทุกคน แล้วเขาก็ เขาก็บ่ได้คิดเห็นประโยชน์ คิดเห็นความดีของเราเขาก็บ่ได้คิดเห็น อ่าความรักความแพงเราเลยเขาบ่ได้สนใจว่าเราสิเจ็บ ว่าเราสิเสียใจว่าเราสิเจ็บใจว่าเราสิหยังว่าเราสิเสียความรู้สึกว่าเราสิหยังอืมเขาบ่ได้สนใจที่จริงนางก็ที่จริงนางก็บ่ได้เสียความรู้สึก ทุกคน ก็เสียอยู่เสียความรู้สึกเพราะเราโทรไปแล้วมีผู้หญิงมาเว้านำเราเนาะทุกคนเราก็เสียความรู้สึกจักหน่อยว่าเขาคือเฮ็ดจั่งซี้ เราว่าจั่งซี้ เขาเฮ็ดได้เราก็เฮ็ดได้ทุกคน โอ๊ย ผู้ชายบ่ได้มีแต่เขาผู้เดียว บ่ได้มีแต่เขาผู้เดียวผู้ชายน่ะทุกคนเด้ย คุยน่ะมีคู่คนผู้ชายน่ะบ่ได้มีแต่มันมีบ่ได้มีแต่คุยแต่มันผู้เดียว ซ้ำบ่นำใหญ่กว่าของมันอีก เว้าให้ฟัง <laughs> นางก็ บ่ได้สิท่าผู้บ่าวเก่าเราอยู่กรุงเทพพู้นแหละ กับผู้นี้เนาะ เบื่อแล้วทุกคนเบื่อแล้วเขาเฮ็ดเขาเฮ็ดให้เราคักคะเดาะทุกสิ่งทุกอย่างเขาเฮ็ดให้เราเฮ็ดแบบบ่แคร์ทุกคน เฮ็ดแบบบ่แคร์เลยได แบบบ่แคร์เลยตัดตัดหน้าปับๆๆๆๆเลย เฮ็ดแบบบ่แคร์เฮ็ดแบบบ่สนใจเลยเขาก็เวลาเห็นหน้าเห็นตาเขา เขาก็บ่ทักเขาก็บ่ถามนะเขาก็ซื่อๆอยู่ถามเราถามสิบความสามความสี่ความก็ตอบมาความเดียว เราก็คิดเบื่อทุกคนคิดเบื่อไปเลย ถามเวลาพ้อหน้าพ้อตากันก็ถาม ตอบความเดียว เฮาเว้าว่าอยากข้อยไปหาบ่เขาก็บ่ปาก ให้ข้อยโทรหาบ่เขาก็บ่ปาก โทรไปโทรมาไปพ้อผู้หญิงรับ นางแฮ่งเบื่อทุกคน แต่น่ะเขาคงแต่เขาน่ะคงสิสะใจ เพราะว่าเขาเฮ็ด เขาแกล้งเราได้ เขาเฮ็ด เฮ็ดเราได้เนาะทุกคน ก็ช่างดอก เราก็ อยู่ไผอยู่มันบ่ได้สนใจทุกคน บ่สนใจ จักนาทีจักยามแล้ว ความฮักความแพงทุกคน เฮ็ดให้เบื่อก็เบื่อ เฮ็ดให้นายก็นายเด้อทุกคน ความฮักนะเฮ็ดให้เบื่อก็เบื่อ เฮ็ดให้ เฮ็ดให้ ให้นายก็นาย โอ้ย เว้าหยังก็บ่เป็นเว้าเนาะ รถคันนี้เนาะ ไปไกลๆไปไวๆแหน่ ว่าความฮักความแพงน่ะเฮ็ด เฮ็ดให้ฮักแล้ว อ่า ความฮักน่ะกลายเป็นชังทุกคน อืม ฮักหลายกลายเป็นชัง ชังแล้วมาตั๋วมาต้มมาหลอกมาลวง ซ้ำบ่นำเอาผู้หญิงมาเว้าโทรศัพท์นำว่าเป็นลูกว่าเป็นเมียว่าเดือนสิบสองสิแต่งงานกัน ปัดติโธ่ แฮ่งเบื่อ แต่เราหากเว้า แต่ว่าคลิปก่อนเราเว้า เราเว้าให้ฟังซื่อๆว่าฮักว่าแพงเพิ่นว่ากลับคืนมาว่าสิเอาน่ะ ไม่เอาแล้วทุกคนกลับมาก็บ่เอา แต่เราเว้าไปซื่อๆ เว้าเป็นคอนเทนต์ไปซื่อๆ ใช้ผู้นั้นโทรมาเว้า แต่งคนน่ะโทรมาหยอกมา มา มาโอ้มาลมเรามีหลายเทื่อทุกคน ผู้ชายคนนี้เรารู้เบิด แต่ง เมื่อนั้นก็แต่งผู้หญิงโทรมาหาเรา ผู้นั้นก็แต่งผู้ชายโทรหาเรา มาเว้าจั่งซั้นเว้าจั่งซี้ มาหลอกมาลวงให้เราเสียเวลาเสียเวลาหลอกลวงเสียอกเสียใจหลอกลวงเอาคำเว้าคำว่าของเรา เบื่อทุกคน เบื่อคนขี้ตั๋ว เบื่อคนต้ม เบื่อ เบื่อคนหลอก เบื่อคนลวง ทุกคนเว้าให้ฟังเด้อ อย่าไปจริงใจทุกคน อันนี้ถ้าว่าผู้เป็นกระเทยคือนาตาลีน่ะอย่าไปจริงใจกับผู้ชายคนใดเด้อ ให้ฟังไว้ ฟังไว้แล้วเก็บเป็นบทเรียน อย่าไปสนใจนำผู้ชายคนใดบ่แม่นหน้าพ่อเราทุกคน เราสนแต่คนที่ดีนำเรา ผู้ชายน่ะ คนที่เขาอั่น อั่น เว้านำเรา คุยนำเรา เวลาเราเว้า เวลาเราถามเขาคุยนำเราดี คุยเว้า เว้าดี คุยดีน่ะ ผู้นั้นแหละ ผู้สิเป็นผู้เว้าผู้จานำเรา อันชาน่ะถามน่ะมึนตาหยาบหยาบน่ะนอนเฉยเว้าเฉยอยู่นั่น อย่าไปสนใจ ไปเลยทุกคนขอโทษขออภัย เอฟ ซี ทุกคน เว้าไว ว่ามีคนถามอะไรอยู่หั่นแล้วเลยเว้าไว ก็จะมาเบิ่งไพ่นำ แต่ว่าพอใจก็กดติดตามทุกคนถูกใจก็กดไลค์ กดแชร์ให้เราเด้อทุกทุกคน ไปแล้วคลิปหน้าพบกันใหม่ขอบคุณคุณหลายๆสบายดีสวัสดีค่ะ เป็นหยังคือเว้าทาง YouTube เจ้าของเขาก็เบิ่งคือกันเออผู้บ่าวคนน่ะเขาก็เบิ่งคือกัน เพราะว่าเราเว้าหยังออกไป อืม เขาก็รู้ลักษณะว่าเขารู้เบิด เราเว้าหยังออกไป ลักษณะเขาก็รู้เบิดทุกคน อืม แต่งผู้นั้นมาเว้านำเราแต่งผู้นี้มาเว้านำเราอันโทร มาหลอกมาลวงมาเว้ามาโอ้มาลมมาคุยมาหลอกมาลวงเอาความเว้าความจาของเราเราก็รู้ทุกคนเราหากเว้าไปซื่อๆ มาสรุปให้ฟังว่าบ่มักคนขี้ตั๋วบ่มักคนหลอกบ่มักคนลวง ทางไผทางมันเนาะทุกคนเท่านั้นล่ะ สบายดีสวัสดีค่ะ อันนี้ก็คือผู้บ่าวบ้านบุ่งเฮาบ่มักทุกคนต้มตั๋วเก่งหลอกลวงเก่งสามสิบปีหลอกลวงเฮา มาตลอดเวลาเลย